มาเบิ่งป๋อมแป๋มบ่ อ๋อ ป๋อมแป๋มบ่
เอา FC ป๋อมแป๋มหน้ามาไปล่ะ
อาบน้ำไปล่ะโอ้ยัง
โอ้ยัง
ป๋อมแป๋มบ่อาบก็บ่อาบปะนะ
โอ้
มันได้กันคักใช่ไหม
บ่ได้กันครับ
แต่ว่าคนเฮาน่ะคันเว้ากันรู้เรื่องก็สิเป็นคือกันนั่นล่ะวะ
หน้าคือป๋อมแป๋มคักเนาะ หน้ายาวๆคือกัน
ไหนโอ้
อันนี้เว้ากันฮู้เรื่องอยู่บ่นี่
รู้เรื่องเลยเนาะ
แสดงว่าเป็น
เล็บก็คือป๋อมแป๋มอีกเด้ไปแล้ว
คนหุ่มหลายเลย
แต่หมาก็ยังย้านเนาะ
ทำไมยัน เอาน้ำกวนเฮากินแล้ว ไอ้พอคือไปเร็วแท้ หิวข้าว เบาหวานสิขึ้นบ่ <laughs> เพิ่นยันเบาหวานเพิ่นขึ้นเพิ่นฟ้าวไปแล้ว
ว่างๆ เนี่ย
โอ้ เพิ่นสิตั้งโต๊ะตัวนี้ลืม เพิ่นนี่ มื้อนี้มีไลฟ์สดอีกบ่ลูก ครับ โอ้ เอาเพิ่นตั้งโต๊ะ เพิ่นตั้งโต๊ะ
ดึงซับผู้นั้นเข้าไปอีก ดึงผู้นั้นขึ้นไป
ดึงทางหน้ามาพี่
แม่นจ้า ดึงไปเลยน่ะ ตั้งนี่ เอายับเข้า ยับเข้าไปนั่น เออ ยับเข้าไปเลย ยับเข้าไป
ครับ มาเบิ่งเมียน้อยเสี่ยนนท์เพิ่นว่า ฮะ ดิ เอามีคือลงไหลเลย ลงหรือไม่ เอาครับ เอาบ่รู้ เอ้า วันนี้วันที่ 13 ไม่ใช่เหรอ 10 11 12 ไม่ใช่เหรอ ไลฟ์สด
เอ้า ทำไมเขาจะไลฟ์อีก
ไม่รู้ เอามาบอกในไลฟ์ FC กำลังปูสาดปูเสื่อนะครับผม วันนี้ FC หลายๆ ครับผม
นั่งก่อนหมู่เด้อค่ะ
ก็ต้องไปถามเพิ่นเหมือนกัน
ลบแล้ว
เอา ลงแล้วใช่ไหม ว่าศึกษาก่อนนะให้ถ่ายคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
คนตัวอยู่ใส่เด้
พูดแล้วทางในบ้านพูดแล้วคนตัว
อ๋อรถแม่พุ่นน่ะ
ครับผม
เอา นั่งโหลดตูดไปตูดมามันจะเข้าอันนั้นละล่ะ
มานั่งไล่สดบาดเขาสิบ่อยากอายคน
ว้ายก็ยิ้มใจกล้องเพิ่นโลด
ยิ้มใส่กล้องคนโลดเนาะยิ้ม
พอดนพระธนดลมะเนี่ย
บ่ครับ
บ่นี่
ถ้าเราโดนไปอาบน้ำอยู่
พ่อใหญ่พระดลไปเลยล่ะ ข้อหักองค์ยิงอ่ะ
นี่ครับ ฮักหมดล่ะครับองค์หญิงก็ได้ <laughs> ผู้ใดเห็นก็ฮัก
ไปได้ก็มา
เป็นมาแต่ไส
กาฬสินธุ์
โอ้ยมาแต่กาฬสินธุ์บ่ครับ
แม่
เดี๋ยวพี่เป็นมาแต่กาฬสินธุ์สวัสดีครับคุณสุ
มาจากกาฬสินธุ์
สวัสดีครับผม คุณสุภาพไทยสงฆ์สวัสดีครับ
พ่อใหญ่อย่าเหยียบสาดผู้ข่อยนะพ่อใหญ่เจ้าถอยออก
สาวเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อย่าเหยียบสาดผู้ข่อย ไปจอดจนดากข่อยดำแล้วล่ะ
นี่ครับสาวลอกขึ้นเทศเสียงแล้วพุ่นสาวลอก สาวเป็นมาจากกาฬสินธุ์
เพิ่นเดียว
นั่งมันอยู่นี่แหละติคือบ่หาแนวมากินบัดนี้
กินแล้ว
เอ๊ะ
มันยามันสีมันยาก
<laughs> อันจริงขี้งออกไปมันสิยากขึ้นบ่นี่
สาดจะหลายหลายเด็ดเป็นอย่างที่มันแหย่กันอยู่ตลอด
เออตากว้างกว้างพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูทางพี่นอนอยู่ทางนี้แง่กันอยู่บัดบ่ฮ้อนบ่
มันนั่งถ่ายแล้วว่าเราไม่ได้แสดง
เอาเบิ่งเพิ่นตั้งเวทีเนาะ
เบิ่งเพิ่นตั้งเวทีเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
ใจเพิ่นตั้งเวที
มานั่งเบิ่งผู้บ่าวคอนวอยเลย
<laughs> เบิ่งบ่าวคอนวอยฝุ่นรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาล่ะรถแห่ครับผมเวทีเหลือหลายครับผมยังบ่ทันแล้วครับ เก็บไว้เป็นส่วนตัวก่อนก็ได้ค่อยปล่อย
ลบแล้ว
ลง
เราไม่รู้นะเพราะว่าถึงวันที่ 12
ก็ไปถามเขาก่อนว่าลงได้ไหมมันลงเลยไหมเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ครับบรรยากาศกว้างๆครับผม เสียงรถแห่ รถแห่จบแล้วนี่นะ ทางนี้เป็นไถครับ พุ้นข้างหลัง เดินเป็นแถวมาครับผม ฝรั่งนำทีม โอ้ แถวยาวเลยพี่น้อง <laughs> สุดยอด สุดยอด FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้กำลังไหลเข้ามาปูสาดปูเสื่อกันครับผม เพราะมื้อนี้เป็นงานฟรีครับ ใกล้เต็มแล้วครับ งานฟรีใกล้เต็มแล้ว เพิ่งสิเลี้ยวออกมานี่นะ แล้วก็เวทีก็ ครับผม FC ครับ ครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ